สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้านกซ่าพาซิ่งยูฮู วันนี้คุณตินตินเข้าครัวค่ะ ป้าเกือบจะถ่ายไม่ทัน
อุ้ยเผ็ด ใส่อะไรน่ะ ใส่พริก พ่อครัว
อย่าบอกใครนะคะ คุณลุงรำคาญป้าที่ถ่ายคลิปนางทำกับข้าวค่ะ
อืมแซ่บบอแซ่บบอ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ด อืม
ตักใส่จานเรียบร้อย ป้าพร้อมทานทันทีมาค่ะ มาทานด้วยกัน ทานอาหารนอกบ้านนะคะ วันนี้ ง่ายๆ สบายๆ ใครหิวมาค่ะ ไม่ต้องอายนะคะ มาทานกับป้าและลุงจ้า เช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ติดตามชม ป้านกซ่าพาซิ่ง ยูฮู